สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าวันนี้ เล่าโดย เจ้าป่า คลาทม โรงเรียนชนบทแห่งหนึ่งมีผอ.ย้ายมาใหม่ ยังหนุ่มยังแน่นเป็นคนขยัน จึงจัดระเบียบโรงเรียนใหม่ให้ดูสวยงาม ทางด้านหลังของโรงเรียนมีเนื้อที่กว้างขวาง จึงให้ผู้รับเหมามาทำการขุดสระลูกหนึ่ง โดยมีภารโรงเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อย รถขุดดินเริ่มทำงานตั้งแต่เช้า ครั้นถึงตกเย็น รถก็จอดนิ่งไม่ขยับไม่เขยื้อน คนขับลงมาดูรอบๆรถ และเดินสำรวจจุดต่างๆ ภารโรงที่ยืนดูอยู่จึงเข้าไปสอบถาม รถเป็นอะไรครับ รถยังใหม่อยู่เลย ภารโรงยืนดูอยู่บนคันดิน คนขับก็เงยมองขึ้นมา ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมเช็คดูตั้งหลายรอบแล้ว ผมก็ยังงงอยู่ๆมันก็ดับเฉยเลยครับ ผมว่าจะลองเซ่นเจ้า เซ่นเจ้าที่ดู เพราะก่อนขุดผมไม่ได้เซ่นไหว้เลย แล้วภารโรงก็จัดแจงหาของไหว้มาให้คนขับรถขุด เมื่อธูปไหม้หมดแล้ว คนขับก็ลองขึ้นไปสตาร์ทอีกครั้ง เสียงฮึมฮึมของเครื่องยนต์ดังขึ้นทันที ติดแล้วครับ คนขับตะโกนบอกภารโรงที่ยืนอยู่ด้านล่าง ตกเย็น ภารโรงก็เดินสำรวจความเรียบร้อยของโรงเรียนก่อนกลับบ้าน คืนนั้นภารโรงได้นอนฝันเห็นชายร่างใหญ่หลายคน แต่งตัวคล้ายกับคนโบราณ ใบหน้าเกรี้ยวกราด ตรงเข้ามาช่วยกันจับแขนจับขาของเขาและบีบคอ ตะโกนด้วยเสียงด้วยความโกรธแค้น มึงทำให้พวกกูไม่มีที่อยู่ มึงขุดตรงนั้นทำไม แล้วพวกข้าจะไปอยู่ไหน ร่างภารโรงถูกลากลงจากเตียงมานอนกองอยู่ที่พื้น แต่คอก็ยังถูกบีบอยู่อย่างนั้น จนเขาเริ่มหายใจไม่ออก ส่งเสียงเรียกใครก็ไม่ได้ เขาแน่นหน้าอกไปหมด รู้สึกตัวว่ากำลังจะตาย จึงพยายามรวบสั่งให้ขุด ใครสั่ง เสียงชายที่บีบคอแผดเสียงขึ้น ผอ.ครับ หลังจากนั้นภาพชายเหล่านั้นก็หายวับไปกับตา ภารโรงสะดุ้งตื่น เอามือคว้าคอตัวเองไปรอบๆ ทำไมมันถึงยังเจ็บระบมไปหมด เขาจึงนั่งลงและสวดมนต์ ฝันนี้ช่างเหมือนจริงมาก เช้าวันต่อมาที่โรงเรียน หลังจากเคารพธงชาติแล้วที่ห้องพักครู ผอ.หนุ่ม เดินพรวดพรวดส่งเสียงออกคำสั่งทุกคนที่อยู่ในห้องนั้น พรุ่งนี้เราต้องทำบุญที่โรงเรียนครั้งใหญ่แล้วนะทุกคน บุญอะไรคะผอ.ครูอ้อยลุกขึ้นจากโต๊ะมาถามใกล้ๆ เมื่อคืนผีที่โรงเรียนไปหาผมที่บ้าน เข้าฝันเหมือนจริงมาก ทำท่าจะฆ่าผม โกรธที่สั่งขุดสระ ถ้าไม่แก้ไขผมต้องตายแน่ๆ ครูทุกคนมองหน้ากันด้วยความกลัวเนื่องจากที่นี่เคยมีประวัติเรื่องผีผีมาแล้ว เมื่อปีที่แล้วนี่เอง ผอ.คนเก่าสั่งให้ครูที่สงสัยใกล้ชิดกับกลุ่มที่เป็นโควิดคือกลุ่มเสี่ยงนั่นเอง ให้มากักตัวที่โรงเรียนนี้ทุกคน แต่ครูทุกคนก็มานอนรวมกันที่ห้องเดียวกันทั้งหมดยกเว้นชายก็แยกออกไป ครั้งนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังหลับสนิทกันอยู่ ท่ามกลางความเงียบ มีเสียงลากเก้าอี้เป็นทางยาวคลืดคลืดไปจนสุดอาคาร แล้วก็ลากกลับมาอีกรอบหนึ่ง ทุกคนตื่นเพราะได้ยินเสียงเหมือนกันหมด แต่ไม่กล้าออกไปดู ได้แต่ลุกมานั่งอยู่ที่เดียวกัน แล้วมองไปที่หน้าห้องเรียน เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินผ่านไปมาพร้อมกับลากเก้าอี้ ผ่านห้องกระจก เสียงดังเป็นระยะระยะทำให้พวกครูขณะนั้น ไม่เป็นอันหลับอันนอน เช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้ที่โรงเรียน มีของคาวหวานหมูเห็ดเป็ดไก่ชุดใหญ่ จัดเตรียมวางไว้บนโต๊ะ มีอาจารย์ใส่ชุดสีขาวกำลังทำพิธีอยู่ จุดเทียนเท่าไหร่ก็ไม่ติด ครั้นจุดติดก็มีอันต้องดับ ลมพัดแรงดับ แล้วอาจารย์ก็ทำปากขมุบขมิบ แล้วลมก็สงบลง ครูอ้อย อธิษฐานขอขมาด้วยความกลัวเพราะเคยเจอมาแล้ว พึมพำในใจ อย่าทำอะไรลูกเลย ลูกต้องอยู่ที่นี่อีกนาน ลูกจะถวายหมูเห็ดเป็ดไก่ไปให้เป็นประจำ แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี ตกเย็นวันนั้นเองคนในโรงเรียนกลับกันหมดแล้ว ภารโรงต้องทำหน้าที่อยู่ เย็นนี้ต้องทำความสะอาดหลายที่กว่าจะเสร็จก็โพล้เพล้พอดี จึงจัดแจงปิดประตูอาคารเหลือบานสุดท้ายที่เป็นประตูหลัง ประตูกระจกด้านหลังโรงเรียน ภารโรงเอื้อมมือไปจับประตูบานแรก เขาก็ต้องมองเงยขึ้นไปที่ศาลาหลังเล็กๆที่อยู่ริมสระน้ำที่กำลังขุด ภารโรงมือไม้อ่อนขาสั่น เห็นภาพชายในความฝันทั้งหมดมายืนเบียดเสียดกันแน่นอยู่ที่ศาลา ยกมือขึ้นชี้และมองมาที่เขา พวกมึงทำให้กูไม่มีที่อยู่ ได้ยินเสียงแค่นี้ภารโรงก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงออกนอกโรงเรียนไปแล้วโดยไม่ได้ปิดประตู ครั้งนี้ไม่ใช่ความฝันเหมือนครั้งก่อนเลย ของจริงเต็มลูกหูลูกตาของภารโรง ตื่นเช้าเขาจึงเล่าบอกผอ.และขอร้องให้ผอ.ตั้งศาลเพียงตาให้พวกวิญญาณเหล่านี้ และหลังจากนั้นก็ยังมีครูในโรงเรียนแม้แต่เด็กนักเรียนก็ยังเจอมาเรื่อยๆ โปรดติดตามนะคะ